เจ้าของของสวนตกนอง ก็ขอสัมภาษณ์เฮียทูลหน่อยนะคะ
ครับขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มีความรู้สึก ภูมิใจยังไงบ้างของการใช้ Power Green
ก็ถือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ
ค่ะ
จาก ใบที่เคยเป็นอย่างเงี้ยแทนที่มันจะออกดอกในช่วงนี้นะครับ มันก็ ยังไม่ออกเลย แต่เมื่อได้ทดลองใช้ ผลิตภัณฑ์ของไอ้
Power Green
Power Green ประมาณ2 รอบนะครับเนี่ยมันจะโผล่มาเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
แต่นี้จะรัดใบอ่อนมา
ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนเป็นดอก ก็ออกมาเรื่อยๆ
อืม
นะก็มีตลอดนะครับทุกต้น
ค่ะ
ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้
ในที่การที่เฮียทูลได้โฉบที่ทุเรียนแล้วมาสปอร์ของ Power Green เนี่ยมาโดนที่ต้นมังคุดเนี่ย ว่าความรู้สึกครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกครั้งแรก
ก็ที่แรกเลยนะก็ยังไม่มั่นใจมันจะได้ผลหรือไม่นะ
ค่ะ
ในเมื่อเราทดลองฉีดทุเรียน
ค่ะ
มันมาพ่นถึงเนี้ยถือว่า มันเป็นผลพลอยได้
ค่ะก็เหมือนกับเรายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เป็นผลพลอยได้
ค่ะค่ะ
จากที่ใช้ตัวนี้
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะเนี่ย
ออกเยอะครับออกเต็มเลย
จ้ะ แล้วเฮียทูลจะมีอะไรแนะนำให้กับชาวสวนเกษตรกรบ้างนะคะอาจจะถ่ายแล้วชมไปเรื่อยๆถ่ายที่เฮียทูล
ก็ เนี่ยช่วงเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เกษตรกรก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับถือว่า
ค่ะ
บางคนก็คิดว่า ใช้แล้วมันจะได้ผลจริงตามที่ผมได้พูดไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมได้ลองที่แรกครั้งแรกผมก็ไม่กล้าใช้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ากลัวลงทุนไปแล้วมันเสียเปล่า
ใช่ใช่ค่ะอืม
ผมก็เลยทดลองชุดที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โดยพ่น3 ครั้งแบ่งพ่นนะ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยแล้วมันก็ ผลที่ออกมาคือมันเป็นแบบนี้มันก็ออกมาตามที่เราต้องการ
ค่ะ จ้า
ครับผม
ออกพอใจเลยแล้วช่วงที่ออกมาขนาดนี้แล้วช่วงไหนที่ว่าจะเก็บได้คะเนี่ย
ก็ประมาณ รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณเมษา
เมษา
ช่วงสงกรานต์ประมาณ
ก็จะไวได้ดีมากเลย
ใช่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ๋อ
แหลมเนี่ยไหม
เนี่ยจ้ะแต่จะมีความแตกต่าง
ก็ออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดโผล่ออกมาเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ค่ะเราก็มีความภูมิใจนะคะของ พาวเวอร์กรีนที่ทีมงานของทางเรานะคะได้มาแนะนำส่วนฉันเองนางลัคนาเสรภูมิเป็นแฟนของเหียเหยาเหียเหยาก็ซึ่งเป็นพี่น้องกับเฮียทูลก็ได้เข้ามาที่สวนของเฮียทูลแล้วก็การแนะแล้วก็ทีมหัวหน้าทีมงานของเราก็คือคุณเรืองกิจอันนี้เราจะถ่ายภาพไว้นะคะถ่ายภาพไว้เพื่อการเชโยของพาวเวอร์กรีนอ่ะคุณเรืองกิจ
นี่นะครับ อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามเย
เยี่ยมเล้ ย
เอาลืมคนหนึ่ง
ยอด